ไป มาเลือกตัวนี้ดิลูกไป ตัวนู้นลงดีพอดีไปเก็ต เมียมัน จริง
จัดอีกแล้วนะครับ มาสู้กับ ไอ้เจ้าอาก้านะครับ ไม่เข้าไปหา
ซุปเปอร์คิงจัดอีกแล้วนะครับ
ไอ้ ซุปเปอร์คิง โอ้ชอบกุ๊กอย่างอยู่ปะ
ตัวนี้ตัวไหนวะ
ดีกว่านะกันนะ โอ้ปักปักปักกัดจับใจเพื่อรถติดมือ
นะครับ เอา คิง นี่ครับ เชลยของเจ้าซูเปอร์คิงเชลยแต้มที่อกนะครับผมตัวนี้ลุ้นหลิ่วตันนะครับพี่น้องครับ แถมคิ้วขาวมันด้วยนะครับนี่นะครับ แว่นแก้วนะครับผม
เกี่ยวก้าวเกี่ยวก้าว
โอเคนะครับไปกันต่อครับผม